สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสลัดเจค่ะ สลัดเจของ Easy Fresh เหมือนเดิมนะคะ จาก 7-Eleven ค่ะ เป็นสลัดเห็ดออรินจิย่างเจนะคะ เจจริงๆนะคะ เจจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ สลัดตัวนี้มาพร้อมกับซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ เป็นน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ เจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวไม่ได้ทานเจนะคะ แต่ว่าอยากเอามาลองรีวิวให้ดูนะคะ เป็นเห็ดออรินจิย่างเจค่ะ มาเปิดดูกันเลยข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็ดออรินจินะคะ ย่างมาแล้วก็น่าจะโรยพริกไทยมาด้วยมั้งคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผักตัวนี้ก็จะมีในส่วนของมะเขือเทศนะคะ แครอทนะคะ ผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเรดโอ๊กไหม ไม่แน่ใจในส่วนของชนิดผักนะคะ เดี๋ยวเรามาราดซอสกันเลย ราดแล้วค่ะ ดูว่าซอสจะอร่อยเหมือน original หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ชิมเห็ดก่อน <laughs> น้ำสลัดหอมอร่อยเลยค่ะ เห็ดออรินจิอร่อย ซื้อเมื่อคืนนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ยังอร่อยอยู่เลยค่ะ ชิมผัก มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ยังดูสดอยู่นะคะ มะเขือเทศราชินีอร่อย ผักกรอบ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปลองหาซื้อทานกันดูนะคะ ยี่ห้อ Easy Fresh นะคะ Easy Fresh อร่อยเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ มีวันหมดอายุให้ด้วยนะคะ ผลิตวันที่ 15 ตุลาคม หมดอายุ 20 ตุลาคมนะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 ตุลาคมนะคะ ควรบริโภคก่อน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ